ว่า Liz ส่วนเพลงต่อไปตามคำขอครับ
ไซบาบา
ที่เพิ่งจบไปคือเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง แปลรักฉันด้วยใจเธอเพลงล่าสุดชื่อว่าแปลไม่ออกนะฮะเป็นเสียงร้องของหนึ่งในนักแสดงนำของซีรีส์ชุดนี้นะฮะแล้วก็ทั้งสองคนก็มาอยู่กับเราที่ Cat Radio แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเสียงทักทายคนฟัง Cat หน่อยบิวกิ้น
ครับ สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นพุทธิพงศ์ครับ
ครับแล้วก็พีพี
ครับสวัสดีครับพี่พีครับ
อ่าฮะเป็นไงช่วงนี้เห็นแฟนถามมาเยอะว่าเหนื่อยกันบ้างไหมฮะ
ก็ มีเหนื่อยเหนื่อยกายบ้างแต่ว่ามีความสุขครับผม
อ่าฮะไม่เหนื่อยใจ
ไม่เหนื่อยใจไม่เหนื่อยใจ
<laughs> พีพีนะฮะ
ก็เหมือนกันครับก็มีเหนื่อยเหนื่อยกายบ้างก็อาจจะมีงานเยอะมาหน่อยแต่ว่าก็มีความสุขครับ
ฮะ ครับ ครับผมสองคนที่เป็น นักแสดงที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้เขาเพิ่งมีผลงานใหม่ล่าสุดออกมาเป็นซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอเพื่อออกมาสอง episode เองอือฮึ
ครับผม
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จากซีรีส์นี้อยากจะให้บิวกิ้นแนะนำหน่อยครับว่าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไร
ครับ ก็จริงๆ ซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ ก็จะเป็นซีรีส์ที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นแนวโรแมนติก coming of age ครับ จริงๆ เอ่อไทม์ไลน์ของเรื่องนี้มันจะอยู่ประมาณช่วง เอ่อหัวเรียวต่อประมาณมปลายก่อนเข้ามหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยจริงๆเอ่อมันมันก็เป็น
ครับ
จริงๆพี่ผู้กำกับเขาก็มองว่าจริงๆอ่ะช่วงชีวิตช่วงนี้มันเป็นช่วงชีวิตที่เหมือนกับว่า มีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้อง เหมือนกับว่าโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่ามีหลายอย่างที่เป็นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเป็นการเลือกอนาคตด้วยหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับเขาเลยเหมือนกับว่า
อืมฮึ ฮะ
มันเขาเลยอยากจะหยิบในมุมของ coming of age ก็คือเหมือนกับว่า คนคนหนึ่งเหมือนกับว่าเราเราเราได้เรียนรู้หรือว่าเราได้เจอกับสถานการณ์หรือประสบการณ์อะไรบางอย่างที่เหมือนพอเราผ่านจุดจุดนั้นไปอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้เราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อีกวัยหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืมฮึอืมฮึอืมเล่าเรื่องย่อหน่อยครับพีพีฮะของซีรีส์ชุดนี้ เท่าที่พอเล่าได้นะ
ก็ อ่านได้ครับ
ไม่อยากให้ spoil
ได้ครับก็ที่จริงมันมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของเด็กผู้ชายสองคนครับที่ที่ตอนเด็กๆเนี่ยเขาทะเลาะกัน
ครับ อืม
มีคอนฟ lict กันคราวนี้ พอตอนที่ระหว่างจะเข้ามหาลัยไงครับก็ได้มีการเรียนพิเศษเกิดขึ้นทำให้เขาสองคนอะกลับมาเจอกันอีกรอบ
อืม
พอกลับมาเจอกันอีกรอบเนี่ยแล้ว มันจะดีกันสนิทกันเหมือนเดิมไหมอันนี้ก็ต้องไปติดตามในซีรีส์ครับ
อืม อืมตอนนี้ก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่อยาก spoil อี
ถ้า
พี หนึ่งสองด้วยอยากให้คนเข้าไปดูกัน
ต้องไปดูกัน คือเท่าที่บอกได้เนี่ยเท่าที่ดูจากข้อมูลที่ให้มานี่ก็จะเป็นสองคนที่ไปเจอกันที่ชั้นเรียนกวดวิชาภาษาจีน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทำไมต้องภาษาจีนด้วยฮะ
ด้วยด้วยความอ่ะ
จริงๆอ่าในเรื่องเนี่ยมันจะเล่าว่าความฝันของ ตัวละครทั้งสองตัวครับคือมีความฝันว่าอยากจะเรียนนิเทศศาสตร์จะเป็นนักแสดงเลยก็เลยเหมือนกับว่าจริงๆก็จะมีเพื่อนในกลุ่มอีกที่อยากจะเรียนอ่าศิลปศาสตร์หรือว่าอักษรศาสตร์อะไรเงี้ยเหมือนกับว่า
ครับ อืม
ไอ้ภาษาจีนอันเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนเป็นวิชาสามัญที่คนที่อยากจะสอบ admission นะครับจะต้องใช้ภาษาจีนเพื่อที่จะเข้ามหาลัยคณะที่ตัวเองอยากเรียนร่วมกันอะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนกับว่าต้องมาเรียนพิเศษภาษาจีนร่วมกันเลยได้กลับมาเจอกันเป็นสถานการณ์อะไรเงี้ยครับ
ฮะ อืม อืมอืมอืม อืม แล้วก็ไปถ่ายทำที่ภูเก็ตด้วย
อืม ใช่ครับ
ใช่ครับ
น่าสนุกมากเลยอ่ะสนุกไหม
สก็สนุกฮะสนุกฮะมัน
ฮะ ได้เล่นทะเลทุกวันเลย
ก็ <laughs> จริงๆแค่วันที่ถ่ายก็ก็เอียนแล้ว
<laughs> ไปอยู่กันกี่เดือนนะที่ภูเก็ต
ประมาณ
ไปสองรอบครับจริงๆรอบ
ฮะ
ใช่
รอบแรกประมาณเดือนหนึ่งรอบที่สองประมาณ
ครับ
ครึ่งเดือน
ครึ่งครึ่งเดือนครึ่งเดือน
ครับ อืม
ครับผม
ทำไมต้องภูเก็ตด้วย
ด้วยด้วยความที่ตัวผู้กำกับเงี้ยครับเขาเป็นเขาเป็นคนใต้ด้วย
ฮะ
แล้วเขาอยาก เขาก็คุยกันว่าเขาอยากให้พีแล้วก็กินเนี่ยไปอยู่หมายถึงซีรีส์เรื่องเนี้ยครับไปอยู่ใน location ไหนที่มันสวยๆเพราะเขาอยากเล่าบรรยากาศที่มันสวยๆแล้วเอาตัวสตัวละครสองคนลงไปเงี้ยครับเขาก็
ครับ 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 อืมฮึ อ
research กันแล้วก็แบบสุดท้ายมา
ืม
end up ที่ภูเก็ตเพราะว่า ด้วยความที่มันมีวัฒนธรรมมันมี มันมีทะเลมันมีบรรยากาศที่มันไม่เหมือนทะเลอื่นๆในประเทศไทยเงี้ยครับคือทุกอย่างมาพอมัน
อืมฮึ
blend in ด้วยกันแล้วมัน พอดีมากๆครับ
อืมฮึ
อืม
นอกจากสวยงามแล้วรู้ไหมครับว่าที่ภูเก็ตเนี่ยของอร่อยเยอะมาก
ใช่
อ๋ออร่อยมากอร่อยมากฮะ
ได้ไปกินกันบ้างป่ะ
โอ้ก็วันไหนที่วันหยุดอะไรอย่างงี้ก็
ทุกร้านนะ
ฮะ
กิจวัตรก็คือนั่ง search หาร้าน
ของกิน
ร้านของกินนะครับใช่
ใช่ใช่ครับ
มีอะไรอร่อยๆบ้างครับที่ไปทานมา
ผมก็มีหลายอย่างมีโกเบนม
อ่า
ีเอ่อฮ้องใช่ไหมฮะฮ้
ฮะ
อ๋อ
องมีแล้วก็ พวก อะไรร้านชุนชิมนะ
ชวน
ฮะ
เซิร์ฟแอนด์เทิร์ฟ
ชิมเซิร์ฟเทิร์ฟ
ครับ
ชมจันทร์
ครับ
ระยะอะไรพวกเนี้ยครับ
ฮะ
กิน
พวก
โอ้โห
หมดนะครับ
ตู้กับข้าวอะไรเงี้ยกินหมดเลย
เยอะนะเนี่ย
กินหมด
<laughs> ทุกอย่างเลย
ไปอยู่กันกี่เดือนนะเนี่ย
ทุกร้านแล้วครับ เดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งเดือนครึ่งครับผม
โอเคมาว่าถึงเรื่องเพลงประกอบบ้างเป็นซีรีส์ที่มีเพลงประกอบหลายเพลงทีเดียวนะฮะเพลงก่อนหน้านี้คือกีดกันทำ
ครับ
ครับ
มาทั้งภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยครับผม
แล้วก็ภาษาจีน
ครับ
ใช่ครับ
ทำภาษาจีนเพื่อให้เข้ากับเนื้อเรื่องหรือว่ามีแฟนแฟนรายการของเราเป็นคนจีนเยอะครับ
เออจริงๆต้องเล่าอย่างนี้ครับคือจริงๆในในเรื่องเนี่ยมันจะมี
ครับ
ละครเรื่องหนึ่งที่เป็นละครซ้อนซีรีส์อีกทีหนึ่งเป็นละครที่เขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจของตัวละครสองตัวครับมันเหมือนกับว่าจริงๆตัวละครเนี่ยมีความฝันอยากเป็นนักแสดงเพราะว่า
ฮะ
ดูละครเรื่องนี้
มีโอกาสได้ดูละครเรื่องนี้แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นละครจีนที่เหมือนเป็นกำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยรู้สึกว่า
อืม ครับ
เลยสร้างละครใหม่ขึ้นมาอยู่เพื่อที่มาใช้อยู่ในซีรีส์แล้วเขาก็เลยต้องการเพลงประกอบซีรีส์เอยละครตัวเนี้ยครับ
ฮะ อ่าฮะ
เขาก็เลยได้เพลงจริงๆเพลง เพลงกีดกันเนี่ยมาเป็นเนื้อจีนก่อน
ครับ ฮะ
ได้เพลงจีนมาก่อนแล้วถึงเนื้อเนื้อไทยเนี่ยมาทีหลังครับ
อ๋อ อ๋อแล้วแปลไม่ออกเพลงใหม่เพลงนี้จะมีเวอร์ชั่นภาษาจีนไหมครับพี
อืม
อ๋อ <laughs> ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับใช่
พีครับ ไม่มีไม่มีเราร้องเองใช่ไหมเพลงนี้
ใช่ครับ
อ่าฮะเล่าถึงที่มาที่ไปเล่าถึงความหมายของเนื้อเพลงหน่อยครับพีพี
ครับก็จริงๆเอ่อ
เอ้ยบิวกิ้นบิวกิ้น
หนึ่ง หนึ่งในแก่นของอ่าคำว่า coming of age ของของเรื่องนี้ครับมันจะมีปมหนึ่งก็คือปมความสัมพันธ์ก็คือจริงๆ
ฮะ
อ่ามันเหมือนกับว่า ไอ้คำว่า coming of age ตรงนี้มันเหมือนกับว่าตัวละครอ่ะไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ตัวเองกำลังรู้สึกอะไรเนี่ยเหมือนกับว่าคำว่าแปลไม่ออกนะที่นี้มันเหมือนกับว่า
ฮะ
เราแปลไม่ออกว่าจริงๆแล้วความรู้สึกของเราที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ย มันมันมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยทำไมเราถึงต้อง
อืมฮึ
ไม่สบายใจทำไมเราถึงรู้สึกว่าอยากจะอยู่ด้วยทำไมเราถึงอยากจะ อยากจะอยู่ใกล้ๆทำไมเราถึงไม่อยากให้เขาไปซึ่งจริงๆเราไม่รู้ว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยจริงๆแล้วมันคืออะไรอะไรเงี้ยครับ
อืมฮึ
มันก็เลยกลายเป็นคำว่าแปลไม่ออก
อืม
ครับผม
โอเค มาถึงคำถามจากทางบ้านนะฮะโอ้โหมีหลายเยอะมากคำถามส่งมาเยอะมากฮะเอาคำถามไหนก่อนดีอันนี้ดีกว่า ถ้าเลือกเพลงหนึ่งเพลงให้กันและกันจะเลือกเพลงไหนคะ บิวกิ้น
ไหนล่ะครับ ก็แปลไม่ออกแล้วกันครับ
<laughs> แล้วบิวกิ้นนะครับเรื่องเพลงไหนพีพี
อ่า กีดกันแล้วนะครับ
โอ้โหมาโปรโมทได้ดีจริงๆนะฮะ พีพีน่ารักที่สุดตอนไหนครับบิวกิ้นครับ
<laughs> โอ้ จริงๆเขาก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วฮะเป็นคนน่ารักอยู่แล้วตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ฮะ อือหื
ใช่ใช่
อ ไปถ่ายทำที่ภูเก็ตอยากทราบว่าได้เที่ยวในจังหวัดภูเก็ตบ้างไหมและมีสถานที่ที่ชอบหรือประทับใจอยากแนะนำกับทุกคนที่ให้ไปเที่ยวภูเก็ตไหมคะ
ที่จริง ที่จริงผมว่าภูเก็ตนี่คือสวยสวยทุกที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลตัวโอทาวแล้วก็ในส่วนของตัวเมืองเองผมว่า ทุกๆที่ในภูเก็ตมันมีเสน่ห์มากๆตรงที่ว่ามันมีวัฒนธรรมที่หลากหลายมันมี คือมันมันมีความเฉพาะของมันนะครับที่ที่ผมรู้สึกว่าคือทะเลอื่นๆก็จะไม่เหมือนภูเก็ตนะครับคือมันมีความเป็นเมืองด้วยแล้วมันมีทะเลด้วย
ฮะ ครับ ฮะ
และมีในส่วนของโอทาวเนี่ยที่มันเป็นสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุเกสอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
อืม
อืม
ก็ก็แนะนำนะครับ
ครับ
ผมไปอยู่มาเดือนหนึ่งผม happy มาก
ครับบิวกิ้นล่ะครับ
ก็เหมือนกันนะครับจริงๆ แต่จริงๆผมอาจจะจะชอบไปในส่วนของเรื่อง part ที่มันเป็นวัฒนธรรมมากกว่าเลยอย่างโอทาวหรือว่าพวก
อืม
เวลาเราได้ไปทานอาหารที่เหมือน มีเฉพาะที่ภูเก็ตอะไรเงี้ยอย่างเช่นพวกขนมโอเอ๋วหรือว่าอาโปงหรือพวกมันจะมีขนมอะไรแปลกๆที่เหมือนเรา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 จะไม่รู้จักแล้วเราจะไม่คุ้นเคยกับมันเลยมันพอเราได้ไปกินเราก็จะโหมัน
ฮะ อืมฮึ
มันอร่อยแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นของ unique ของที่นี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็พวก
อืม
ผมรู้สึกว่า อย่างที่พี่พีเล่าให้ฟังคือพวกโซนที่มันเป็นโซนวัฒนธรรมอะครับคือพวกเมืองเก่าพวกนี้มันอายุเป็นเหมือนเป็นร้อยร้อยปีบางอย่างมัน
ครับ ครับ
มันมันยังถูกคงสภาพไว้แบบนั้นเนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่าเรา
อืม
เราโชคดีมากที่เราได้ไปเห็น สิ่งที่มันอยู่ตรงเนี้ยมาตั้งแบบนานมากๆแล้วแล้วมันเหมือนกับว่ายังอยู่ในสภาพที่ ที่ดีมากๆที่เราได้เห็นอะไรเงี้ยครับผมเหมือนพิพิธเช่นพิพิธภัณฑ์ข้างหลังโอทาหรือว่าอย่างอย่างผมก็จะมีโอกาสได้เหมือนกับว่าอ่า
อืมฮึ
set up ที่บ้านผมอะไรเงี้ยก็จะเป็นบ้านที่เป็นเป็นห้องแถวเก่าจริงๆเหมือนพอเราเข้าไปเราก็จะเห็นว่า
ฮะ
มันเหมือนจะมี
มีรูตรงกลางอย่างเงี้ยครับ
ห้องแถวชั้นตรงกลางมันจะมีรูที่เหมือนกับว่าทะลุมาจากสามสี่ชั้นลงมาถึงเป็นเป็นโปร่งเลยฝนตกมันก็จะตกมาตรงเนี้ยแต่ว่า
อืม อืมฮึ
เหมือนมันมันดีไซน์ยังไงก็ไม่รู้เหมือนเวลาฝนตกอะไรเงี้ยครับไอโซนอื่นที่มันไม่ใช่โซนนั้นนะมันก็จะไม่เปียกนะครับเหมือน
ฮะ ครับ อืม
มันมัน มันเจ๋งดีอะครับเหมือนเราเราไม่เคยเห็นเลยมันเหมือนมันเป็นสิ่งใหม่ให้เราได้เรียนรู้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมฮึโอเคมีน้องคนหนึ่งถามเกี่ยวกับในซีรีส์ด้วยนะครับ ประโยคอย่าเอาเวลาของกูไปให้คนอื่นของเต๋กับโอเอ๋ใน episode สองเนี่ย ตัวละครมีความรู้สึกหรือหมายความมาว่าอะไรเหมือนหรือต่างกันไหมระหว่างเต๋ไอ้เต๋เต้กับโอเอ๋
เตะครับเตะ
เต๋
เต๋
เต๋กับโอเอ
โอเอ๋ว
โอเอ ถูกไหม
โอเอ๋ววแหวน
เอ๋วเอ๋ว
โอเอลโอเอล
โอเอ๋วครับครับผม
โอเอ๋วมันเป็นขนมฮะ
อืม ขนม
ขนมภูเก็ต
ครับ
ครับผม
อ่ะตอบคำถามของน้อง โอเอ๋ว
เอ่อ
จริงจริงๆผมรู้สึกว่า ผมจะนิยามไอ้ไอ้คำเนี้ยหรือว่าไอ้เซนส์นี้ว่า เป็นเหมือนกับเซตของเพลงแปลไม่ออกเหมือนกันนะหมายความว่าจริงๆแล้วเต๋มัน
ฮะ
มันอย่าเอาเวลาของของเราไปให้ใครอะไรเงี้ยจริงๆมันก็คือ จริงๆแล้วมันก็ยังไม่รู้แหละมั้งว่าจริงๆมันมันรู้มันรู้สึกอะไรและสิ่งนี้คืออะไรแล้วเหมือนกับว่ามันควรจะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็น coming of age ของ ของตัวละครเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
ครับ ครับ
ส่วน
อืม
มันก็จะได้ค่อยๆเรียนรู้ไปเลยใน อีพี
ใช
ต่อๆไปเหมือนกับว่า
่
อืม
ตัวละครก็จะค่อยๆโตขึ้นอะไรเงี้ย
คือคือที่จริงไม่
อืม
ไม่อยาก spoil มากกว่าเพราะว่า
เล่ามากไม่ได้นะเพราะมันเพิ่งออกไปสองแค่
ใช่เพราะว่ามันมัน
episode เอง
มันกำลังไล่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
อืม
เห็นคำถามน่าสนใจมาก สองคนนี้เกี่ยวอะไรการลงทุนเรื่องหุ้นบ้างฮะเห็นถามเรื่องหุ้นมาเยอะมากเลย
ก็เป็นบิวกิ้นครับนะ
อืม
อ๋อผม ก็มีไป ลงทุนในตลาดหุ้นนิดนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วซื้อหุ้นให้พีพียังครับ
ผมก็แนะนำเขาไปหลายทีแต่ว่าเขาเขาเขาไม่เขาไม่สนใจครับจริงๆผมผมพูดบ่อยมากนะว่าจริงๆว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยเป็นเป็นการลงทุนที่เรียกว่า
อืม ฮะ
ได้ผลตอบแทนดีที่สุดนะหมายถึงในในทุกอย่างนะตามงานวิจัยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่สนใจเขาก็
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
มีวิถีชีวิตแบบเขาอะไรเงี้ย
อืม
มากกว่าอะไรเงี้ย
ตอนนี้ตกอยู่น่าซื้อนะ
ไม่
ใช่ตกช่วงนี้น่าซื้อครับ
อืม อืม
คือที่จริงเหมือนแบบตัวพี่เองพี่ยังไม่ได้ไปลงไปศึกษาดีพออะไรเงี้ยครับคือก็เลยยังยัง
ครับ
ยังไม่มั่นใจในการลงทุนเท่าไหร่
ฮะ
ก็เลยคิดว่าไปหาความรู้ให้มัน ครบให้มันดีดีกว่าแล้วค่อยเราค่อยไปเล่นทีเดียวไปลงทุนทีเดียวเพราะรู้สึกว่ามันต้องมีเวลาให้ด้วยครับ
อืม โอเคอ่ะสุดท้ายครับมีคนถามคำถามมาเยอะมากแต่คงถามได้แค่นี้นะฮะต้องขออภัยน้องๆที่ไม่ได้เลือกคำถามของน้องมาถามด้วย อยากจะให้ทั้งพีพีและบิวกิ้นฝากอะไรทิ้งท้ายกับคนฟัง Cat Radio หน่อย
ครับก็ถึง คนที่ฟัง Cat Radio ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็ จะมา ฝาก ซีรีส์ดีๆเรื่องหนึ่งนะครับผมชื่อว่าแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวเอ่อโรแมนติก
ครับ
coming of age นะครับจริงๆอ่ะ
ฮะ
อย่างที่บอกคือผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ซีรีส์วัยรุ่นนะมันคือซีรีส์ที่ สำหรับผมมันคือซีรีส์ชีวิตนะครับเหมือน ไม่ว่าจะเป็นใครวัยไหนอะไรเงี้ยมาดูผมคิดว่าน่าจะได้อะไรกลับไปน่าจะได้มุมมองชีวิตน่าจะได้เข้าใจคนมากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า
อืม อืม
อ่า ผู้ใหญ่ ลงมามองเด็กในยุคนี้อาจจะเห็นว่า จริงๆแล้วเด็กในยุคนี้การที่เขาจะตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นในมุมของอ่าการศึกษาครอบครัวเพื่อนหรือว่าความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เขา ต้องคิดในการตัดสินใจครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้ว ผมว่ามันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยคนที่คิดเหมือนกันก็อาจจะได้เหมือนกับว่าย้อนกลับมาดูตัวเองนะตอนนั้นว่าจริงๆแล้วการที่เรา โตขึ้นมาถึงตรงเนี้ยณตอนนั้นมันเป็นยังไงทำไมเรา เราถึงผ่านอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า คนดูน่าจะได้อะไร บางอย่างจากซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
อืม
อืม
โอเค พีพีครับ
ครับผมก็เขาพูด
หมดแล้ว
เชิญหมดแล้วก็ที่จริงก็ขอฝากนะครับซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอครับก็ทุกวันพฤหัสสองทุ่มบน ไลน์ ที วี เท่านั้นครับ
อืม โอเคเรียบร้อย
ฝากเพลงให้ด้วยเลย
แล้วก็ฝากเพลงนะครับเพลงกีดกันหรูเหอแล้วก็แปลไม่ออกนะครับ บน
อ่าสามารถชม เอ็ม วี ได้ทาง YouTube Channel นาดาว Music นะครับผมแล้วก็
อ่า เราฟังได้ทางสตรีมมิ่ง
อ่า ฟังเนี่ยสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยแล้วก็
ครับ
หวังว่าเปิด Cat Radio และ Cat Radio ก็จะช่วยเปิดเพลงผมด้วยครับผม
ขอมาได้ที่ Cat Radio ช่วยให้
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณพีพีแล้วก็บิวกิ้นมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ